ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปดูพี่ๆทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้และกู้ชีพอบต.สะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเข้าไปจับงูจงอางหรือว่างูบองหรือบางที่เขาเรียกบองหลาตัวนี้เลื้อยเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์ที่บ้านหว้าหลังตำบลสะท้อนอำเภอนาทวีแม่นาวีนี่ดินแดนงูบองหลาเจอบ่อยจับบ่อยเลยครับไปดูครับจับมือเปล่าคนเดียวเลย
จะหน้าใหม่กับไม่น้องไอ้ที่
มันกลัวกัน
มีใหม่กลับไหมเนี่ย
เอาใหม่กลับไหม เออใหม่นั้นได้เอามาเลย
ไม่เลย <laughs> ของกูเจ้าก็ใหม่ยาวๆเลย
โอ้เล่ของนั้นนุ่มเล่เลยนะมันไม่ใช่เล่เลยนะ
มันกลัวนะ
กลัว โอ้ยนั่นแพ้ไม่มีอะไรนั่น โอ้ย ดูเลยนะนั่นทีแล้วตายไปบังตา มาลงรางเลยลงรางเลย ลงรางเลยนั้น ออกมานั้นเลยนั้น มานั้นลงรางเลยเหรอ ไม่ตั้ง
ไม่
ดูนะว่าเนาะ